ข้อมือสวัสดีครับน้องต้าวสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับคิดฮอดอีหลีบ่ได้พอกันป้าตั้งว้าจากมือแล้วเต้า
2-3 มื้อนี่แหละครับ
<laughs> หาบอกหามาเป็นอาทิตย์กว่าแล้วนะครับจะไม่ได้พอกันนะครับ
หนูยังไม่ได้พ้อกันโดนแล้วตัว
จากมือแล้ว
สองมือโอ้
อุ้ย
มือเดียวแม่นบอเต้า
มือเดียว
แม่นครับ
เมื่อวานนี้
แม่นครับ
กับมาสอบอยู่ป้าดมือนี้ก็ได้สูตรงามเลยครับได้สูตรมาใส่กับมือนี้ครับ
ยืมพ่อครับ
<laughs> พ่อนี่ว่าลงทุนอีหลีได้เนาะอีพ่อเขาเนี่ยเนาะโอ้ยลูกไส้หลามมางั้นหรือว่าไส้ครบหมดทุกตัวแล้ว
ยังบ่ครบครับ
ยังไม่ครบทุกตัวยังรออีกนะครับเอามื่อนี้มา
ใช่ครับ
พี่แม็ก
ขา
ให้เว้าซาตะหนองมาอยู่นำเฮาอยู่ระเบียบวาทศิลป์นี่
มาตั้งไหนครับแม่
ว่าคนผู้นั้นผู้นี้มักผู้นี้มัก
เออ
มักย้อนว่าเต้นว่าสันเด
วันนี้สุกัญญามักย้อนหยังบัดเนี่ย
หนูบ่ได้มัก
เอาพ่มักตี
น้องน้อง
เออน้องกับมักย้อนเต้นละคนมักย้อนเต้นเอลดีดิเอลดี
แต่ว่าหนูอยากรู้ว่า เต้นเพลงหยังคนหูจักย้อนเพลงหยังสันเด
เพลงหยังเต่า
เอ้ยบ่ฮู้ติ
บ่หูเพราะว่าเอ้ยบ่ได้ออกไปเบิ่งบักลาหนาเวทีจากเทือ
เอาเอ้ยบ่ได้เล่นโซเชียลติ
เออ
โอ้
เออ โซเชียลไม่อย่างแดโซเชียลไม่อย่างแดเต่าโซเชียลเช่น
TikTok ครับ
TikTok เออไม่
TikTok TikTok ครับเป็นหลัก
TikTok เป็นหลักเลย
แม่นครับ
เพลงอย่างแดบัดนี้เอาคนถามมาเพลงอย่างแดเอเจ้าถามมาเพลงอย่างที่
คนหูจัก
คนรู้จักบักหลาคำแพงอ่ะ
บักลาเต้นเล็กๆเลยเพลงหยัง
เจ็บตรงนี้ครับ
ตรงไหน
เออเจ็บ
ตรงนี้ครับ
ไทย เออ
มาเจ็บตำเถอะ
<laughs> เจ็บมองได้อีก
เจ็บมังได้อีก
เจ็บหัวใจ เออเจ็บแล้วก็เจ็บแอวน้ำเออเจ็บใจน้ำ
คนหูจักว่าเต้นเพลงเจ็บตรงนี้
แม่นครับ
แมน
อยากเห็นได้ป่ะนี่พี่แม็ก
อยากเห็น
อยากเห็นแต่ว่าเพลงนี้หนูร้องบ่ได้หนูสิมีตัวซอย
เห็นจังไหนสิได้เห็น ไผสิร้องมาเนี่ย
ผู้ใดระบาดเนี่ยครับ
มาแม่ละ
พ่อเอ๊ะติ่งให้จังไหน
เร็วๆมาลองให้น้องเต้นจักหน่อยนี่
ลาตีนี่
ลาละนี่
ลานี่ล่ะ พี่แม็ก
ขา
ลาคักคัก
รอ
ปาด
รอต้องเอาเสียงใหญ่ๆ
ลาตี
ลา ลา
รอ
เดี๋ยวให้สัมภาษณ์จากใจได้เถอะ
จ้า
ให้ถามจากใจได้สุดมาได้ใส่เกาะ
เอาร้านคูบี้จีราโต๊ะจีนน่ะนี่
โอ้ยเอาจุดนั้นนี่ก็มีแต่ร้านคุณพี่
ตัว เอาคือบ้านนอกแต่ว่าหูจักว่าจีราโต๊ะจีน
โอ้ยได้ยินตะข่าวซาข่าวลือมาแล้วบ่ยั้งมือขึ้นนี่
ผู้ใดเฮ็ดแล้ว
ผู้ใดเห็นเล่าเอาโอ้ยอย่าเบิ่งเจ็บตรงนี้
แมนค่ะอยากเบิ่งน้องเต้นเพลงเจ็บตรงนี้
สิให้ตัวไหว้ร้อง
สิให้
โอ้สิให้ตัวบีร้องให้ตัวไหว้เต้น
ตัวบีอันนี้ตัวบีโอ้ยก็เลย
โอตีโอ
นกกระซับชนชับชน
เออนั่น ชับชนเตะ
ชับชน
เอาพร้อมไป
ให้ตัวบีร้องให้ตัวไว้เต้น
เออบ้านนิติบ้านบีวายเขาว่าน่ะติ
ค่ะ
วายบี
วายบีหรือบีวาย
วายบี
YB
เอออันเดียวกันคลินิกบอก
คลินิก
<laughs> อยากเบิ้งน้องเต้น
แมนค่ะเอาจักหน่อยจักหน่อยพี่แม็ก
อาจารย์ครับเสียบตรงนี้อ่ะจวด
เสิร์ฟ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  ลองว่าได้คือกัน
พัดเกิดมีหอดไฟเด้มือนี่
เอาคักๆได้ละ ได้โอกาสแล้ว เอาเลย
ฝากไหมฝากไหม
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีได้พร้อมเด้พี่แม็ก
วางใดครับ
ฝากไหมก่อนฝากไหม
โอ้ยไฟเคลื่อนได้พวกนี้ดิเออ
เฮ้ย
รถเท่าเปลี่ยนสีไฟได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปาดเอาถือไม้ให้
เอา
ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพร
แห้งๆล่ะแห้งๆ
นวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจจะทำยังไงก็ใจมันบอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้ปวดตรงนี้เจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่อย่าออกมานวดให้แน่โอ้ย
ตรงนี้
ปวดตรงนี้เจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่อย่าออกมานวดให้แน่โอ้ยกดจุดให้น้องแน่
เอาอีกเอาอีก เอาฮ้อนละฮ้อนฮ้อน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
พอแล้วพอแล้วพอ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 
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
พอค่ะพอพอพอ
โอ้ยอยู่บ้านเพิ่นกำลังเคิมคือเศร้าไว้แท้
ลา ใหญ่วิน
วิ่นหยัง
ขอยาดมนะจ้า
วิ่นหยัง
วินเอว